สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมินมีเรื่องเกี่ยวกับไลโปโซมค่ะเป็นเทคโนโลยีอีกขั้นในการผลิตเครื่องสำอางมาฝากทุกๆคนกันค่ะหลายๆคนนะคะก็คงเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับไลโปโซมนะคะที่ถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มการซึมผ่านของสารสำคัญเข้าสู่ผิวหนังของเรานะคะหรือว่าใครเนี่ยยังอาจสงสัยอยู่นะว่าเจ้าตัวไลโปโซมเนี่ยมันคืออะไรมันดียังไงวันนี้มินมีคำตอบให้ทุกคนกันค่ะ ไลโปโซมนะคะคืออนุภาคไขมันชนิดหนึ่งค่ะที่เขาเนี่ยมีลักษณะคล้ายถุงกลมๆขนาดเล็กในสารละลายน้ำนั่นเองโดยผนังของไลโปโซมนะคะจะเป็นสารในกลุ่มไขมันค่ะเช่นสารประเภทฟอสโฟลิปิดนั่นเองที่จะเรียงตัวเป็นชั้นนะคะสลับกับชั้นของน้ำค่ะและในปัจจุบันนะคะเรามีการนำเจ้าตัวไลโปโซมนี้เนี่ยมาใช้ประโยชน์มากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลิตยาผลิตเครื่องสำอางนะคะเพื่อใช้เป็นการกักเก็บสารสำคัญนะคะและการนำเข้าสู่ร่างกายนั่นเองทั้งในรูปแบบของการทาฉีดพ่นเป็นต้นค่ะข้อดีของเจ้าตัวไลโปโซมนะคะนั่นคือเขาเนี่ยมีความเป็นพิษต่ำค่ะเพราะว่าเป็นส่วนประกอบนะคะในผนังเซลล์สิ่งมีชีวิตอยู่แล้วและสามารถทำลายได้ในร่างกายนั่นเองค่ะช่วยให้สารสำคัญนะคะที่บรรจุอยู่ในไลโปโซมเนี่ยมีความคงตัวมากยิ่งขึ้นแล้วเขาเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองของสารนั้นๆด้วยค่ะช่วยกักเก็บสารได้หลายชนิดนะคะและยังช่วยทำให้สารนั้นๆเนี่ยออกฤทธิ์ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะค่อยๆปลดปล่อยหรือว่าทำให้มันอยู่นานขึ้นนั่นเองให้สารสำคัญนะคะซึมสู่ผิวได้ลึกขึ้นนะคะและยังช่วยกักเก็บน้ำใต้ผิวหนังได้มากขึ้นนั่นเองค่ะมีจะขอเล่าบางส่วนนะคะเกี่ยวกับการนำไลโปโซมเนี่ยมาใช้ในกลุ่มของเครื่องสำอางกันค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไลโปโซมเนี่ยจะใช้ในกลุ่มเครื่องสำอางประเภทกลุ่มชะลอวัยค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยมีข้อดีมากมายตามข้างต้นที่มินเคยเล่าไปเลยค่ะโดยเฉพาะนะคะในแง่ของการเพิ่มการซึมผ่านของสารสำคัญเข้าสู่ผิวหนังนะคะและยังช่วยในเรื่องของการกักเก็บน้ำและยังทำให้สารสำคัญนั้นเนี่ยออกฤทธิ์ได้นานขึ้นนั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะยังช่วยในเรื่องของการเพิ่มปริมาณไขมันใต้ผิวหนังของเราค่ะช่วยกักเก็บน้ำใต้ชั้นผิวของเราเราเชื่อว่ากลไกนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยในผิวของเรานั่นเองแต่เอ๊ะทำไมถ้าเกิดว่าความชุ่มชื้นของเราเนี่ยมันเกี่ยวกับน้ำทำไมเราไม่เอาน้ำฉีดหน้าก็เพียงพอแล้วเหตุผลก็คือการที่ฉีดน้ำโดยตรงนะคะเช่นพวกสเปรย์น้ำแร่ต่างๆเนี่ยมันก็เพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวหนังได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าจะอยู่ได้ไม่นานค่ะจะเสียความชุ่มชื้นให้กับผิวเร็วแต่สารประเภทกลุ่มพวกโลชั่นครีมต่างๆเนี่ยเขาจะมีส่วนประกอบของไขมันจะทำหน้าที่เหมือนฟิล์มอะค่ะเคลือบผิวหนังของเราอีกทีหนึ่งนั่นเอง และสารสกัดดีๆแบบนี้นะคะสงสัยใช่ไหมคะทุกคนว่ามีคนนำมาใช้แล้วหรือยังนะนี่เลยค่ะทุกคนในที่สุดนะทุกคนก็มีคนนำไลโปโซมนะคะมาใช้กับกลุ่มสกินแคร์ค่ะนั่นก็คือนี่เลย Le'Posome Skin Booster Gel ตัวนี้นั่นเองตัวนี้นะคะเขาจะช่วยทำให้เราเนี่ยทาครีมและเห็นผลไวขึ้นนั่นเองจะดีแค่ไหนนะถ้าครีมที่เราทาอยู่เนี่ยมันเห็นผลไวขึ้นเป็น10 10เท่าเลยอะทุกคน หลักๆเลยนะสรรพคุณของเจ้าตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการ boost ผิว เปิดผิวของเราเนี่ยให้สามารถที่จะทาผิวเข้าไปแล้วเนี่ยผิวของเราเนี่ยเห็นผลไวขึ้นเป็น 10 เท่าเลย ก็คือเจ้าตัวเลอโปโซมตัวนี้นะคะ เป็น booster นะคะที่ใช้ก่อนทาครีมนั่นเอง เป็นเหมือนการ boost ผิว เปิดผิวของเราเพื่อพร้อมรับการทาครีมของเราในแต่ละวันนั่นเอง จะช่วยทำให้การทาครีมของเราเนี่ยมันซึมผ่านเซลล์ผิวได้ลึกขึ้น มันดีขึ้น เห็นผลไวขึ้นนั่นเองค่ะ และต้องบอกเลยนะว่ายังไม่มีใครนะคะ ครีมตัวไหนไลโปโซมอยู่ในสารสกัดนั้นๆเลยนะทุกคน นี่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมินจะให้ดูแพ็กเกจของเขานะคะ ครีมของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเซรั่มเนื้อใสๆแบบนี้เลยนะทุกคน นี่แบบนี้นะคะ ทาก่อนที่จะทาสกินแคร์ตัวอื่นเลยนะคะ เนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีใสๆแบบนี้ทุกคน นี่แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย และตัวเซรั่มของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ คือมันซึมเร็วมากๆเลยนะคะ เป็นเซรั่มที่มันสามารถที่จะทาครีมตัวอื่นได้เลย โดยที่ว่ามันไม่ต้องรอนานอ่ะ อันนี้คือ love มากๆเลยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยตัวนี้ ใครนะคะที่อยากรักษาสิวนะ ทาเจ้าตัวนี้ไปเนี่ยจะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยรับครีมได้มากขึ้น และไม่กลับมาเป็นสิวอีกนั่นเอง หรือว่าใครไหนมีปัญหาในเรื่องของการเป็นฝ้านะคะ ทาตัวนี้ก่อนครีมรักษาฝ้า รับรองว่าฝ้าหายแน่นอนค่ะ และอีกอย่างนะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นอิ่มฟูขึ้น อันนี้คือมีนใช้มาแล้วประมาณ 1 เดือน คือรู้สึกได้เลยว่ามันดีขึ้นมากจริงๆ จากตอนแรกที่เราเหมือนไม่ได้เปิดผิวไม่ได้บูสต์ผิวในขั้นตอนแรกอะค่ะทาครีมไปงั้นๆ แต่พอได้เจ้าตัวนี้มาเนี่ยคือรู้สึกได้เลยว่าการทาครีมไปในแต่ละวันเนี่ยมันแบบเฮ้ยมันเห็นผลนะ มันเริ่มแบบตอนแรกที่มันมีสิวมันมีฝ้าเนี่ยมันเริ่มจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะโดยส่วนตัวแล้วคือชอบมากๆเลยค่ะ มันเป็นเบสขั้นพื้นฐานเลยที่ต้องมีติดไว้เลยนะ รู้สึกได้เลยว่าการทาครีมของมีเนี่ยมันเห็นผลจริงๆ มันรู้สึกว่าการซื้อครีมในแต่ละตัวของเราเนี่ยมันไม่เสียเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากบอกต่อเลยค่ะ ใครที่กังวลในเรื่องของสิวฝ้าใช้ครีมตัวแพงๆอยู่ไม่อยากทิ้ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องทิ้งนะ ใช้เจ้าตัวนี้เลยค่ะ Le'Posome Skin Care Booster Gel ตัวนี้นะคะ เป็นการ boost ผิวเปิดผิว แนะนำเลยว่าเป็นของที่ทุกคนต้องมีค่ะ